มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งหก นะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านแฮด แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ วันนี้ก็ช้าอยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ สิบสี่นาที
ที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮด ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีบ้านแฮดโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮด
วันนี้มาสี่คันนะครับ สี่หนึ่งหก
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านแฮดไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บ้านไผ่บ้านหันเมืองพลตามลำดับครับ
เอ้ยขบวนตองห้าก็โผล่มาแล้วนะครับ เห็นไฟแดงๆขึ้นเนินมาแล้วนะครับ ตองห้า ส่วนขบวนห้าห้าเก้านี่ไปแต่ดึกแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไปแต่ดึกนะ ไปตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ รถต๊อกไล่ตามไปเลยนะครับ รถต๊อก รถต๊อกไล่ตามไปติดๆนะครับ